ครับ
สวัสดีครับหยกเพชร ศิษย์ผู้ใหญ่คำหล้าครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
110 ปอนด์นะครับ
เป็นไงมาชั่งสอบครั้งแรก
เกินไป 0.9 ครับ
ครับน้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
โลโลหน่อยครับ
โอ้ก็สบายๆนะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับ อยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ
ครับศิษย์ผู้ใหญ่คำหล้านะตอนนี้พวกซ้อมมีใครอยู่บ้าง
ครับ มีพี่น้องในค่ายหลายคนครับ
ครับผมเก็บตัวมารวมๆกี่วัน
เกียรติเดือนครับ
เพราะว่าล่าสุดเราชกที่
ที่
ไหนที่รังสิตนะวันนั้นชนะใครนะ
รังสิตครับ เมาคีรีครับ
เมาคีเล็กนะวันนั้นชั่งเท่าไหร่เนี่ย
ชั่ง
108 โอ้แต่วันนี้110เลย
108 ปอนด์ ครับ
ก็ไม่มีปัญหา
ครับ
แล้ววันนี้ต้องเจอกับใครครับ นกแก้ว
นกแก้ว ออโต้อาวันครับ
<laughs> เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับครั้งแรกครับ
ไม่เคยเจอได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
บู๊ดุดันครับ
ครับพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ดูบนเวทีครับ
ครับฝีมือเหมือนเดิม
ครับ
นะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 19 ปีครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ไปปล่อยกี่โล
ไปปล่อย 52 แล้วครับ
เพื่อนๆเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยแข้งครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
166 ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
40 กว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องแฟนมวยแล้วก็พี่น้องแฟนเพชรบูรณ์ช่วยเชียร์นะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ